จะออกไปแตะขอบฟ้า โชคชะตาไม่เข้าใจพ่อมึงสิ กูนี่แหละไม่เข้าใจ
แต่ผมมีนิทานมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง เป็นนิทานที่ยังไม่จบ เป็นนิทานที่เพิ่งเขียนมาจนถึงวันนี้ แต่เรื่องมันเริ่มต้น เมื่อพระเจ้า ได้สร้างโลกและจักรวาล พระเจ้า ได้สร้างมนุษย์คู่แรกของโลกขึ้นมา เป็นมนุษย์ผู้ชายกับมนุษย์ผู้หญิง มนุษย์ผู้หญิงชื่อ เอวา ส่วนมนุษย์ผู้ชายชื่อ โอดำ พระเจ้า ได้ให้เอวากับโอดัม เฝ้าสวน อัมพร เป็นอัมพรแปลว่าท้องฟ้าสวนอัมพรแปลว่าสวนที่อยู่บนท้องฟ้า โดยสั่งห้ามว่า ในสวนอัมพรนี้ มนุษย์จะทำอะไรหรือจะกินอะไรก็ได้ แต่พระเจ้าห้ามไว้เพียงอย่างเดียวนั่นคือ ผลไม้แห่งความบ้าอำนาจ วันหนึ่ง ซาตาน คู่ปรับตลอดกาลของพระเจ้า ได้แปลงร่างเป็นงูเห่า เลื้อยมาจากเชียงใหม่ มาถึงสวนอัมพร แล้วย้ายที่อยู่ไปอย่างภูมิใจ ใครก็ไม่รู้ ได้เข้ามายุยง เอวาว่า เธอไปลองกินดูสิผลไม้ชนิดนี้ ถ้าเธอกินเข้าไปเธออาจจะมีอำนาจเหมือนพระเจ้าก็ได้ เอวาก็อยากกินครับ จึงไปชวนโอดัมให้กิน โอดัมก็กินตามคำที่เอวาสอน ที่เอวาบอก และพระเจ้าก็ล่วงรู้ในการละเมิดคำสั่งของพระเจ้า พระเจ้าจึงสาปให้มนุษย์ทั้งคู่ ลงมาเกิด แต่ในการลงมาเกิดนั้น พระเจ้าบอกว่า ผู้หญิง อันนี้ พูดกันตรงๆนะฮะเป็นเพศที่อยากรู้อยากเห็น พูดเป็นภาษาบ้านเราก็คือเป็นเพศขี้เสือก พระเจ้าจึงสาปให้ผู้หญิงมีร่างกายที่อ่อนแอ เพื่อจะได้มีประสิทธิภาพในการเสือกน้อยลง นี่คือน้อยแล้วนะครับ ขนาดรูปในแว่นตายังสืบมาได้ แต่ ในความที่มีร่างกายอ่อนแอพระเจ้าก็สาปให้ผู้ชายต้องกลายเป็นทาสของผู้หญิงเพราะเชื่อคำของผู้หญิง ดังนั้นผู้ชายบางคนจึงเห็น ดีกว่าราษฎร นั่นเป็นผลมาจากคำสาปของพระเจ้า นะฮะ ในขณะที่มนุษย์มาเกิดนั้น พระเจ้าก็ได้แอบใส่เมล็ดพันธุ์แห่งสลิ่มลงมาให้กับทุกคน ดังนั้นในตัวเราทุกคนจึงมีความเป็นสลิ่มอยู่ในตัวเสมอ ไม่ว่าจะมากหรือไม่ว่าจะน้อย แต่โดยความซื่อสัตย์อื่นๆที่มนุษย์มอบให้พระเจ้าพระเจ้าจึงมอบพรได้ว่า โรคสลิ่มนั้นรักษาหาย ถ้าเต็มใจจะรักษา แต่ถ้าใครที่ไม่ยอมรักษาพระเจ้าก็จะปล่อยให้สลิ่มตายไปพร้อมกับลมหายใจของเขา เมื่อมนุษย์คู่แรกครับนิทานเรื่องนี้ยาวหน่อยนะฮะ เมื่อมนุษย์คู่แรกลงมาเกิดก็ได้ ขยายเผ่าพันธุ์เกิดเป็นชนเผ่าครับ ในชนเผ่านี้ครับมนุษย์ก็ไม่ต่างจากสัตว์ในทีแรก มนุษย์ต้องการหัวหน้าฝูง แต่ในการที่มนุษย์ต้องการหัวหน้าฝูงนั้นมนุษย์ไม่รู้ว่ามนุษย์จะให้ใครเป็นหัวหน้าฝูงจึงเลือกมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝูงและแน่นอนครับ ในยุคที่มนุษย์โง่ที่สุดเราเลือกผู้แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝูง หลังจากนั้นเมื่อจ่าฝูงตัวแรกตายลงไป มนุษย์ก็ไม่รู้ว่า จะให้ใครมาเป็นหัวหน้าฝูงอีกด้วยวิธีแบบโง่ๆต้องบอกว่าเป็นวิธีแบบโง่ๆมนุษย์จึงบอกว่าก็เอาลูกของจ่าฝูงคนเดิมไงไปเป็นจ่าฝูงต่อ แต่เมื่อสังมันเป็นอย่างนี้มารุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าส่งทอดตำแหน่งจ่าฝูงจากรุ่นสู่รุ่นแต่อย่าลืมนะครับมนุษย์ มีเมล็ดพันธุ์แห่งความบ้าอำนาจอยู่ ในความบ้าอำนาจนั้นครับมนุษย์ที่เป็นจ่าฝูงที่ส่งทอดกันทางสายเลือดได้บอกว่าทุกคนที่อยู่ในฝูงนี้คือทาสของจ่าฝูง มนุษย์ที่เป็นจ่าฝูงที่สืบทอดกันทางสายเลือดก็บอกว่า ผืนแผ่นดินทั้งหมดที่ทั้งฝูงสร้างมาด้วยกันเป็นของจ่าฝูง วันดีคืนดี ที่มนุษย์จ่าฝูงได้ส่งคนในครอบครัวไปแต่งงานกับจ่าฝูงฝูงอื่น แล้วเกิดการทะเลาะกันเอง ก็เกณฑ์มนุษย์ในฝูงด้วยกันไปสู้รบปรบมือ กับฝูงอื่นๆล้มหายตายจาก แล้วก็มาอ้างเอาความชอบธรรมกับมนุษย์ในฝูงด้วยกันว่าก็นี่ไงฉันคือคนที่รักษาฝูงไว้ให้พวกแก วันหนึ่ง มนุษย์มีความฉลาดมากขึ้น ฉลาดมากขึ้นจนกระทั่งคิดว่าเฮ้ยมันไม่โอเคแล้วนะที่เราจะให้จ่าฝูงสืบทอดกันทางสายเลือดงั้นเรามาสืบทอดจ่าฝูงด้วยการเลือกตั้งกันเถอะ แต่เราก็ยังจะให้ ตระกูลของจ่าฝูงฝูงเดิมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของหมอผีประจำหมู่บ้านต่อไป แต่วันดีคืนดี หมอผีประจำหมู่บ้านที่อยู่ในสถานะเป็นที่เคารพเป็นที่ศรัทธาของมนุษย์ทั้งหมู่บ้าน ก็ไปแอบจับมือกับยามประจำหมู่บ้าน ในการเข้ามายึดอำนาจจ่าฝูงคนใหม่ที่เข้ามาในรูปแบบการเลือกตั้ง ทุกครั้ง ที่เกิดการจับมือระหว่างหมอผีที่เคยเป็นจ่าฝูงเดิม กับยามประจำหมู่บ้านนั่นหมายความว่าความศรัทธาต่อหมอผีประจำหมู่บ้านจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ และถ้าหากเกิดการจับมือระหว่างหมอผีประจำหมู่บ้านกับหัวหน้ายามในการแย่งชิงอำนาจของคนในหมู่บ้านอีกเมื่อใดหากเกิดขึ้นอีกแม้แต่เพียงครั้งเดียวความศรัทธาต่อหมอผีที่มีจากคนในหมู่บ้านจะไม่มีอีกต่อไป วันนี้ที่มนุษย์ได้เปลี่ยนระบบ การปกครองจากระบบจ่าฝูงที่สืบทอดกันทางสายเลือดมาสู่ระบบการเลือกตั้งแล้วเราจึงต้องมาถามว่าตกลงแล้ว คนทั้งฝูงเป็นทาสของจ่าฝูงหรือไม่ แผ่นดินทั้งหมด ประเทศทั้งหมดหมู่บ้านทั้งหมดเป็นของจ่าฝูงหรือไม่ ทุกท่านครับนิทานเรื่องนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพราะ นิทานเรื่องนี้ยังรอให้พวกเราเขียนมันช่วยกัน เรามาสู้วันนี้เราไม่ได้สู้เพื่อใครอื่น เรามาสู้เพื่อประชาชนคนกันเองทั้งสิ้น เรากำลังมาสู้เพื่อรัฐสวัสดิการเรากำลังมาสู้เพื่อประเทศที่น่าจะดีกว่านี้